สวัสดีทุกท่านครับผมมาส่องดูแม่บี้นะครับกำลังออกเด้อทุกท่านเด้อเด็กๆเช้าๆนะครับผม เริ่มเห็นแล้วเนาะทุกท่านเนาะแม่บี้เข้าจอสุกวันที่สี่นะครับผมเพิ่งออกเด้อทุกท่าน ท่านที่สั่งไว้นะครับผมจะส่งให้ตามคิวนะครับผมใจเย็นๆเด้อทุกท่านเด้อ Hookkham ก็กำลังไอ จัดนะครับผมมันมีสามชุดนะครับผมไหมพันไหมนะครับผม ชุดด้านนอกนะครับผมเนี่ยครับผมก็เป็นเขียงมอนนะครับผม กำลังจัดแล้วก็แล้วก็เก็บรังที่เป็นรัง เน่าเสียนะครับท่านเตรียมไปสาวไหมลวดเนาะนะครับผมคัดออกใส่กระด้งไว้ชุดแรกนะครับผมเนี่ย มันจะมีชุดที่สองอยู่ในห้องนะครับผมอันนั้นเป็นห้องห้องกบ ห้องอบอบหมายความว่ามันจะเป็นห้องที่มีอุณหภูมิอุ่นนะครับทุกท่าน อุ่นเพื่อที่จะช่วยให้แม่บี้เนี่ยออกจากรังได้เร็วขึ้นนะครับผมระยะเวลาก็จะสั้นลง นะครับผม แต่ว่าด้านนอกพอแม่บี้ออกแล้วเราก็จะไว้ด้านนอกที่เป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทที่ดีนะครับทุกท่านก็จะมีความโล่งโปร่งนะครับผม ผีเสื้อไหมเขาก็จะสุขภาพดีอารมณ์ดีแล้วก็วางไข่ได้ดีนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะ ไอ้ยามเช้าๆตะวันออกก็จะเริ่มเก็บเราก็จะเก็บตอนช่วงประมาณสัก เจ็ดแปดโมงนะครับท่านแปดโมงครึ่งเขาก็จะออกหมดครับเก็บรอบเดียวเพราะว่าเราจัดใส่กระด้งแบบบางๆไว้แล้วนะครับผมไม่หนามากนะครับผม นะครับพรุ่งนี้น่าจะได้ประมาณไม่เยอะมากทุกท่านวันแรกนะครับผม และวันแรกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกชายนะครับผมที่ออกเร็วเห็นไหมครับ ลูกชายจะออกก่อนแล้วก็ตามมาด้วยลูกสาวเนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับตัวตุ้ยๆอ้วนๆนะครับผม ป้อมๆกลมๆนะครับผม ตามสไตล์ไหมพันธุ์พื้นบ้านนางน้อยนะครับผมไหมพันธุ์นี้คือเป็นไหมพันธุ์มานพสิทธิชัยห้านะครับทุกท่านนะครับผมเป็นรุ่นที่ห้าที่เพาะเลี้ยงนะครับผมเป็นห้ารุ่นต่อนะครับผม นะครับก็เลยใช้ชื่อนี้นะครับทุกท่านนะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยว ของแม่กับยายมาสมทบอีกชุดที่สามนะครับผม เดี๋ยวเราจะคัดเลือกรังต่างๆอีกด้วยเพราะว่าแม่กับยายคัดให้แล้วแต่ว่าอากาศร้อนนะครับทุกท่านบางทีก็จะมีรังเน่ารังเสียนะครับผมตามสภาพอากาศนะครับผมเนาะเราจะเก็บทุก สองถึงสาม วันคัดออกเพราะว่าเราจะนำไปสาวเป็นไหมรวดนะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวตอนสาวไหมจะนำเสนอให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผม